นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังภันเต
อิมานิมยังภันเต
ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ของทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ถวายเลยครับ
มีงานมาขอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต
ภวัตวัน
ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง ทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
โคราชินา
ทินนาสังฆามอิสุปฏิติตังทีคราตังหิตายะ นะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตา
ปูชาจปตา
อุราราภรัญจะทีโข
นมโน
ปทินนางตุมเหอิบุญยังปสุตังอนาปคัมติ
ภวตุสัพพมัง
พรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโส